เหยื่อปลาถุยครับผม นี่ก็ผลงานปลารวมเราฮะนี่ประมาณนี้ ครับก็กราบสวัสดีนะครับ นานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand สายตกแบบโง่โง่ครับก็สำหรับวันนี้นะฮะผมมาออกหมายนะหมายคลองสามนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่า คือจะบอกว่าไงอากาศก็ยังยังดูปิดๆอยู่นะฮะสำหรับวันนี้แต่ได้ข่าวมาว่าคลองสามมีปลานิลเข้านะฮะก็เลยมาลองสำรวจหมายดูนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ถึงแม้ฟ้าจะมืดๆนะแต่ฟ้าจะมีเมฆเยอะๆนะแต่แดดก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะก็เดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันฮะว่าผมจะมีแต้มมีตัวกับหมายคลองสามไหมฮะน้ำแต่น้ำนี่ก็ไม่ถือว่าดีนะจากที่ผมดูนี่ก็ถือว่าน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปดีกว่าไปติดตามรับชมกันดีกว่าแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะฮะก็ฝากนะนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามพวกเรานะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราฮะเรามีคลิปอัปโหลดอยู่เรื่อยๆครับไปครับไปชมคลิปกันดีกว่าไปครับก็สำหรับวันนี้ฮะผมมาเล่นเป็นงานหลิวนะฮะระยะ สามจุดหก นะฮะก็เล่นเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะฮะแล้วก็เบ็ดสองตะขอนะฮะเป็นเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งนะเพราะว่าลองดูลองดูว่าเบ็ดเบอร์หนึ่งกับหมายคลองแบบเนี้ยปลาจะกินดีไหมก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างส่วนเหยื่อที่ผมนำมาในวันนี้นะครับไม่ได้เลยต้องนำเสนอนะฮะวันนี้นี่ครับผมเหยื่อปลาถุยครับผมก็ของเชฟออฟนะครับหรือนะออฟนะฮะก็ถ้าใครถ้านานาท่านใดสนใจนะฮะก็ลองเข้าไปดูในเพจเหยื่อปลาถุยได้ครับนะออฟจะจัดจำหน่ายอยู่นะฮะก็ลองไปติดตามดูฮะในเพจนะฮะมีผลงานแล้วก็มีแอดมินคอยตอบนะฮะก็ลองไปดูกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้เราไปตกปลากันดีกว่าไม่รู้จะได้แต้มได้ตัวบ้างไหมเหยื่อตัวนี้จะช่วยผมได้ไหมไปติดตามรับชมกันครับไป โอ้ อืม มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้ สวยๆเลยครับ โอ้โห จะผิดคิ้วนิดนึงนะฮะ เกี่ยวท้องขึ้นมาเลยฮะ โอ้โห แต่ไซส์สวยครับ ไซส์สามนิ้วกว่าครับ อ๋อ เกี่ยวปากอยู่ เกี่ยวปากอยู่ ปุ๊บ แหม เราก็ตกใจนึกว่าเกี่ยวตัว เกี่ยวปากอยู่นะ เออ เกี่ยวปากอยู่นะ มีลากนะครับ โอ้โห ชอบชอบ โอ้โห มาแล้วครับ บินมาเลยฮะ นี่ครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็ไซส์ปลาเค็มนะ ได้อยู่ฮะ สองนิ้วกว่า สามนิ้ว <laughs> ปลาอะไรครับเนี่ย มาอีกแล้วครับผม นี่สวยเลยครับผม ตัวนี้ นี่ สวยเลย สวยเลยตัวนี้ อ๋อ ติดลม ไซส์ดีอยู่ฮะ ไปได้อยู่เนี่ย ไม่ได้เล็กนะ ก็โอเค อืม มาแล้วครับ ใช้ที่ช้อนช้อนหน่อยนะ เอาง่าย เอาชัวร์ดีกว่า ได้ไซส์อยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ฮะ ไม่ขี้เหร่นะ ไซส์ปลาเค็ม อืมเต็มปากเลย ทะลุปากบนเลย นี่ครับ นี่ ปลาเค็มปลาเค็ม อืม เห็นมันตอกลงไปฮะค่อยๆตอกลงไปเลยตัดสินใจวัดเลยดีกว่า เพราะผมตั้งเป็นเกาหลีนะไม่ใช่ไม้ตาย ไม้ตายอย่างเดียวครับมันสามารถได้ทั้งตอกและถอดนะโอ้ยดอกเมื่อกี้นะฮะนี่ครับ แสดงว่าติดตัวอยู่ฮะแต่ขาดก่อนนะ เสียดายเสียดายเสียดาย เอาไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ อืมไม่ทันไม่ทันนะ มาแล้วครับ ยกเลยแล้วกันยกเลยแล้วกันนี่นะครับบวกอีกหนึ่งครับผม ฮะ เดี๋ยวไว้วันหลังก็ได้ก็อยากจะมาลองหลิวก่อน เดี๋ยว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  กิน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 บอกแล้วนี่ไงบอกแล้วนี่ไงเนี่ยนี่นี่โอ้โหเหี้ยตัวใหญ่ฮ่าเหี้ยโชว์ถูกตัวด้วยสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูดู โอ้โหลอยมาเลยฮะตัวนี้ อืม นี่ครับมาอีกหนึ่งครับ ตัวนี้เดียวเองแต่ตัวนี้คงปล่อยเลยฮะเพราะมันเล็กกว่าเขาเพื่อนเลย หรือว่าจะเก็บไว้นับแต้มก่อนดี ปล่อยเลยดีกว่านะ หรือว่าปล่อยดีกว่า เล็กเกิน มาแล้วครับ นี่ตัวนี้ไซส์ดีอยู่ฮะนี่ มาแล้วไซส์ดีอยู่ตัวนี้ไซส์ดีอยู่ได้เก็บครับ อีกหนึ่งครับผม สายๆเหมือนน้ำไหลแรงขึ้นนะฮะ มาอีกแล้วครับ โอ้โหตัวนี้มีวิ่งด้วยโอ้โหข้างนะฮะ แต่ข้างเราก็เอานะ เอ้ยตัวนี้แดงเลยตัวนี้แดงมาเลยนี่ สวยๆเลยครับ โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับโอ้มาแล้วครับ นี่ ตัวนี้ได้ไซส์ครับไซส์ไซส์ครับนี่ ติดปากด้วยนะครับนี่ได้ไซส์ได้ไซส์ ไม่ได้ติดข้างเดียวนะติดปากด้วย ถอน ถอนถอนถอน มาอีกหนึ่งครับผม โอ้ยกว่าจะได้ตัวแต่ละตัวนะครับ อ้าวกล้องบังอีก เฮ้ยล่มบังกล้องอีก <laughs> โอ้ย มาอีกหนึ่งครับผม กว่าจะได้แต่ละตัวนะฮะ โอเคไปลุ้นกันต่อ หมดแล้วมั้งเหยื่อผม มาแล้วครับ โอ้โหลอยน้ำมาเลยนะฮะ สายปลาเค็มสายปลาเค็มมาอีกหนึ่งครับผมสายปลาเค็มสุดยอด ตอนนี้มีน้าน้ามาลงฮะแล้วก็มี น้าเอกนะฮะน้าเอกอ่า แบรนด์เหยื่อลุงเล็กนะฮะมาลงใกล้ๆผม ก็ ถือว่าเป็นอ่านิมิตหมายที่ดีที่มีน้าๆที่รู้จักกันมาลงกันนะฮะก็โอเคฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อฮะ จืดมาแล้ว โอ้โห ปิวน้ำมาเลยครับ <laughs> ปิวน้ำมาเลยครับผมนี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผมตัวนี้เก็บก่อนนะฮะนับแต้มก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วครับอ่าตัวนี้ก็ได้เก็บอยู่นะฮะเก็บก่อนนะฮะ มาอีกหนึ่งครับผม
It's been three days since I've seen you, and I just can't take it, girl, gets worse.
ครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบแล้วนะก็ ผมอาจจะอยู่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงแล้วล่ะใกล้จะได้กลับแล้ว แต่วันนี้นะเรามี คนดังใน Facebook นะฮะอีกท่านหนึ่งนะฮะก็ถือว่า พอสมควรนะมีคนกด ไลค์เขาค่อนข้างเยอะนะฮะนี่ครับเดี๋ยวผมจะหันไปให้ดูนะฮะแต่ไม่รู้จะเห็นหน้าหรือเปล่า อ่าเป็นน้าเอกนะน้าเอกเหยื่อเล็กฮะแล้วก็เป็นลุงเล็กฮะ นี่อยู่ทางด้านนั้นนะฮะ ได้มานั่งตกใกล้ๆเราฮะ นี่ ก็เดี๋ยว ไปคอยติดตามรับชมผลงานของน้า แล้วก็เดี๋ยวติดตามรับชมผลงานของผมด้วย มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับผม อ่าบวกหนึ่งครับผม มาอีกแล้วครับผมโอ้โห เข้าปากไหมหรือเข้าข้าง มาครับผมมาครับผมเข้าปากนะครับ มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัวนะ เออ มาอีกหนึ่งตัวครับผม เบ็ดอยู่ไหนโอ้โห ฝังเข้าไปในปากนะติดอยู่นะนี่ มาอีกแล้วครับผมปลาบินครับ นี่ครับแต่ตัวนี้ปล่อยเลยนะตัวนี้มันเล็ก ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ โอ้ยขอบปากนิดเดียว ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไปเลย อืมโดน <laughs> โดนจนได้ โดนจนได้ ไอ้รอบที่แล้วก็เล่นขาดเลยนะ ไม่เหลือเลย ไม่ไม่สามารถมาทำอะไรได้เลย ทิ้งอย่างเดียวเลย โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห บวกหนึ่งครับผม ตัวนี้ได้อยู่นะ ลงกระชังได้อยู่ โอ้โห อ้าว มีไซส์อยู่ครับ โอ้โห โอ้โห ติดกระโดงหลังมาเลยครับ อืม เนี่ย ยกลอยจ้ายกลอยจุ๊บนี่ครับผม โอ้ติดข้างมาเลยครับ นี่ครับผม แต่ก็ถือว่าไม่ฟาวนะฮะสำหรับหมายธรรมชาตินะฮะ มาอีกหนึ่งครับผม ก็ช่วงหลังไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ ก็แบบว่า <laughs> มัวแต่จ้องทุ่นอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้คุย ก็ สำหรับ อ่าเหยื่อปลาถุยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยฮะกับหมายธรรมชาตินะฮะก็ได้ตัวอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ วันนี้เรามาแค่ครึ่งวันเช้านะฮะเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วล่ะ ตอนนี้ก็คือ มีนานานั่งอยู่เป็นเพื่อนหลายคนก็เลยสนุก <laughs> ก็เลยนั่งต่ออีกหน่อยฮะ แต่จริงๆอะเหยื่อหมดแล้วนะ เหยื่อหมดแล้วนะก็เลยแบบเดี๋ยวมันเหลืออยู่หน่อยๆก็เลยว่าจะเอาให้มันหมดเลยฮะ ก็เดี๋ยว หมดนี้คงจะกลับแล้วคงจะได้ สองไม้สามไม้นะฮะก็เดี๋ยวก็คงจะกลับไปแล้วโอเคเดี๋ยวไปรับชมกับไม้ที่เหลือ ไปไม้สุดท้ายแล้ว เร็ว มามามา ไม้สุดท้ายตัวสุดท้าย <laughs> ไม้สุดท้ายตัวสุดท้ายครับนี่ปิดคลิปด้วยตัวสุดท้ายพอดีโอเคครับถือว่าสวยงามครับสำหรับหมายนี้นะฮะถือว่าเป็นหมายที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะมีปลาไซส์ปลาเค็มนะฮะ ได้ทอดอยู่ได้ทอดอยู่ ครับณช่วงเวลานี้นะฮะก็ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะก็สำหรับหมายคลองสามนะฮะกับหมายนี้นะฮะ ถือว่าเป็นหมายที่ดีเลยนะฮะก็ ถ้านานาสายหลิวนะฮะ ชอบนั่งหลิวธรรมชาตินะฮะหมายนี้ก็เป็นหมายที่ดีนะฮะ ก็ลองแวะเวียนมาดูได้นะฮะก็ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ ถึงเวลาที่จะกลับบ้านกลับบ้านแล้ว ก็ครึ่งวันเช้าพอวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ไหลๆมาหน่อยนี่ก็ เกือบจะบ่ายแล้วก็ตอนนี้ก็คงไม่ตกแล้วเดี๋ยวเก็บเก็บเบ็ดกลับแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ปิดคลิปก่อน ก็สำหรับวันนี้นะ แต้มที่เราได้ก็พอสมควรฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต้มที่เราได้เนี่ย กี่แต้ม ก็ ท้ายนี้ฮะก็ฝากนะนะเพื่อนๆฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ จะได้ เป็นอ่า เสียงรถดังหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราฮะโอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูปลากันครับว่าวันนี้ได้กี่แต้มไป นี่ก็ผลงานปลารวมเราฮะนี่ประมาณนี้ สิบสิบกว่าแต้มฮะเกือบยี่สิบแต้ม พอได้อยู่ฮะครึ่งวันเช้าครับสุดยอดครับเหยื่อปลาถุยครับผม นี่ครับวันนี้เราก็มาเจอกับอ่าน้าเอกฮะน้าเอก น้าเอกเหยื่อลุงเล็กครับนี่
ครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
นี่มาที่หลังผมนะน้าเอกโชว์ผลงานหน่อยนะเหยื่อลุงเล็กเป็นไงบ้าง นั่น
พอได้อยู่ครับ
โอ้ยแซงผมแล้วเนี่ยโอ้สุดยอดเลยนี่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 
พอได้ทอด มีตัวใหญ่ๆอยู่ครับ ตัวฝ่ามือหลายตัวอยู่
โอ้ยตัวตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะใช้ได้เลยสุดยอดเลยอ่ะมาที่หลังผมนะเนี่ย
ยังไงก็ฝากด้วยครับเหยื่อลุงเล็กครับ
นี่ มาที่หลังผมเป็นชั่วโมงอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันน้าเอก
ครับ
ไว้มีโอกาสได้ตกกันใหม่นะโอเคครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
วันนี้เวลาน้อยฮะบังเอิญผมมาก่อนน้าเอกแล้วผมก็รีบกลับด้วยไม่ได้อยู่ต่อกับน้าเอกก็เลยไม่ได้ดูผลงานเดี๋ยวไปดูผลงานของน้าเอกในเฟซบุ๊กนะอ่าหน้าเฟซโอเคครับโชคดีครับ
หน้าเฟซครับ ครับสวัสดีครับ
หมานๆครับ